มาจ้าชวนกินถั่วต้ม น้ำตาลกะทิพี่น้อง จะตักก่อนจะตักให้ชมเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนเพราะว่าอันนี้ป้าโมกตั้งแต่ลงมาตี 5ใช่ไหมป้าโมกล้างไว้พี่น้อง ล้างไว้เสร็จแล้วก็มาทำพี่น้อง น้ำกะทิราดอันนี้ต้มกระถานพี่น้องให้มันเดือดบัดแบดบัดแบดบัดแบดอ่ะเดี๋ยวให้ดู พี่น้องนี่ มันเป็นถั่วสดอ่ะพี่น้อง ถั่วเขาเรียกว่าถั่วหาม ถั่วหามพี่น้องเป็นถั่วหามนะ เดี๋ยวป้ามกให้ดูนะให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะป้ามกก็จะ ราดน้ำไปพี่น้อง อันนี้ป้ามกใส่น้ำตาลไปแล้วใช่ไหมฮะอันนี้ใส่น้ำตาลไปแล้วนะจ๊ะอันนี้ใส่น้ำตาลแต่ว่ากะทิตรงเนี้ยกะทิก็ป้ามกก็ใส่แต่เกลือนะพี่น้อง อันนี้ป้ามกก็ใส่แต่เกลือนะคะอันนี้ใส่แต่เกลือนะ ใส่แต่เกลือแล้วเดี๋ยวจะมาราดตรงนี้ทีพี่น้องเนี่ย อันนี้กะทิล้วนๆนะคะพี่น้องไม่มีผสมนะ พี่น้องนี่นี่เห็นไหม น่ากินไหมน่ากินไหมชวนกินนะชวนกินนะคือว่า ถั่วต้มน้ำตาลแล้วก็ราดกะทินะพี่น้อง ราดกะทิจะราดกะทินะ เดี๋ยวชิมให้ดูเดี๋ยวชิมให้ดูนะพี่น้องนะ เพราะว่าเมื่อกี้ป้าโมกตักมาเม็ดหนึ่งอะเอามาชิมแล้วมันนุ่มมากเลยเพราะว่าตั้งแต่6 โมงกว่าพี่น้อง โอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่ป้าโมกลงไลฟ์ใช่ไหม7 โมงกว่า ต้มค่อยๆต้มให้มันแบดแบดแบดต้มช้าๆพี่น้อง เดี๋ยวชิมให้ดูว่าเดี๋ยวเขาคือเขาเรียกว่าไงถ้าต้มกับถ่านกับแก๊สอะมันผิดกันพี่น้อง มันจะนุ่มผิดกันถ้าแก๊สมันจะไวใช่ไหม ตรงถ่านนะมันจะช้ามันจะค่อยๆไปอย่างนั้นนะซึมไปคนเดียว ชวนกินนะคะชวนกินก่อนเด้อ ถั่วนุ่มมากเลยพี่น้อง แทบละลายในปากเลยอะ เพราะว่ามันหลายชั่วโมง <laughs> เพราะว่ามันหลายชั่วโมงนะคะพี่น้องเนี่ย ชวนกินนะชวนกินถั่วต้ม น้ำตาลราดด้วยกะทิพี่น้อง กะทินัวๆเลย สุดยอดเลยอ่ะ นะ สดแต่น้ำ อย่างนี้เลย โอเคโอเค <laughs> ชวนกินเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปซวยก่อนเดี๋ยวไปซวยก่อน ภาษาเมืองบอกซวยพี่น้องขอซวยก่อนขอซวยให้มันสะใจมา <laughs> ขอซวยให้มันสะใจพี่น้องนี่ เขาเรียกว่าซวยถั่วแดงต้มน้ำตาลราดด้วยกะทิพี่น้องขอซวยกันนะขอซวยกันเด้อโอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้อง <laughs> ลำจริงๆลำแต่ลำขนาดพี่น้อง ลำขนาดจะลำขนาดเด้อ